เ้าขอถอดคำอธิษฐานคำสาปแช่งใดๆที่มีจากเจ้ากรรมในเวรขอให้ผลบุญข้าพเจ้าจงหนุนนำส่งให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ขอยพบแต่คนดีคอยพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆทาการสิ่งใดก็ให้ขอให้สําเร็จได้ง่ายดายเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมการงานจเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยคำว่าไม่ได้คำว่าไม่มีอย่าได้เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านับแต่วินาทีนี้ขอให้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยร่ำรวยท่านใดจะร่วมถอยคําอธิษฐานคําสาปแช่งที่ไม่ดีขอได้โปรด กดหัวใจและพิมพ์คำว่าถอนคำสาบแช่งนับตั้งแต่วินาทีนี้ขอให้มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยและร่ำรวยเท่านั้นคอยชีวิตพบแต่ความสุขสมหวัง